ข้างในกันนะครับ มาดูภายในก่อน นะ ภายใน โอ้โห ดูสวย สวยหรูหรานะครับ มีจอให้ด้วย โอ้โห แจ๋วเลย ถอยหลังก็แสดงว่าเห็น เนาะ ไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังไปดูถ่ายตะเก่งหน่อยตะเกร่งตะเกร่ง ไปแนะนำหน่อย ไปบอยมาอ้อมมาทางนี้ก็ได้ ยาวเลย10 นาทีแล้วค่อยตัด10 นาทีค่อยกด ตัดคลิป มีอะไรจะแนะนำไหมครับ
ไม่มีเขาแอบตัวเขาหลังไม่เป็นไร
ฮะ
ถ้าไม่มีคนเห็นก็
แต่กล้องเห็นแล้ว ก็นี่ยังไงกล้องถ่ายอยู่ ก็เดินไปไกลๆทีมีอะไรจะแนะนำไหมครับพอดีท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ประมาณแสนกว่าคนนะครับเดี๋ยว <laughs> ต้องลองใช้
ต้องลองใช้ดูแล้วกัน
อันนี้คือ
เหมือนปกติ
เหมือนปกตินะ
แค่ตัวสั้นกว่า
แค่สั้นกว่ากระเช้า4 ตันเนาะ
ก็ตอนถอยก็ระวัง ใบไปชนอะไรแล้วกันเพราะว่า
ตอนถอยก็ระวังนะครับ
กล้องมันไม่ได้เห็นใบกระเช้า
อ๋อกล้องมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ กล้องมันไม่ได้เห็นได้ใบกระเช้านะ ใครได้กระเช้า3 ตันไปก็ ระวังเด้อ อันนี้มันบ่งบอกอะไรครับตัวนี้ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อของเคนคืออ่านว่า ผมไม่รับมุกกันเลยอ่ะ อ่านว่า <laughs> ใครอ่านออกอ่านให้ฟังหน่อย พอดีโง่ภาษาอังกฤษครับทุกคนอ่านออกเสียงเลยใครอ่านถูกคอมเมนต์เป็นภาษาไทยหน่อยนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไรเขียนว่าอะไรนะ ไปดูตะเก่งหน่อย ขึ้นไปดูตะเก่งนี่ว่าตะเก่งเช็คอะไรตะเก่ง
ไม่ต้องมา
มา
ไม่ต้อง
อุ้ยล้ำอ่ะดูดิโอ้โหมีฝาโปงฝาปิดด้วย นะ
อย่ามา
พนักงานช่างไฟฟ้าทั่วประเทศที่ดูอยู่นะครับ อยู่คุณอยู่ไฟฟ้าไหนคุณก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงหรือใครยังไม่ได้ก็บอกกันด้วยนะแต่ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกก็บอกผมไปงั้นแหละผมแค่ไม่มีเพื่อนคุยแค่นั้น นะ พื้นที่นะครับ ประมาณ เท่าไหร่ดีเนี่ยอุ้ยแต่ว่าใส่12 ฟุตไม่ได้เนาะ สงสัยเราต้องต่อท่อ ได้ไหมเนี่ย ต้องต่อท่อตรงไหน แถมแผ่นรองด้วยนะเนี่ยสเปคการใช้งานโอ้โหมีตารางการซ่อมบำรุงอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้หน่อย ถ้าเราจะเร่งรอบเครื่องยนต์ก็กดตัวนี้ติดดับเครื่องมีปั๊มสำรองด้วยโอ้โห ดูชุด control เท่มากมี ตารางด้วยนะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างรายละเอียดทำความสะอาดชุดกระเช้า ปึ๊บทุก3 เดือนหรือทุก250 ชั่วโมงต้องทำอะไรบ้างนะนี่เรียบร้อยโอ้ย
คันนี้เพิ่ง
นี่
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาตอน 5,000 โล5,000
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนนะ
โลครับ
อ๋อ5,000 โลครับแล้วต้องเปลี่ยนถ่ายทุกกี่กิโลครับคันนี้
อันนี้มันต้องตามทำหนังสือเลยนะพี่
ตามหนังสือเนาะโอเค ได้เพิ่งจะเปลี่ยน 5,000 กิโลด้วยน้ำมัน มีไหม น่าจะมีนะ ตัวนี้พิเศษยังไงบ้างครับแนะนำหน่อยฮะ <laughs> แนะนำนะครับกระเช้าคันนี้ ยี่ห้ออ่านว่าอะไรเนี่ยเวอร์ซาลิฟหรือเปล่า ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ พอดีเรียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนก็เลยอ่านไม่ออก แต่ความยาวเนาะเขาบอกว่าความยาวของกระเช้าเนี่ยคือชุดเดียวกันกับกระเช้า4 ตันเลยเนาะ เออสิ่งพิเศษก็คือว่ามีฝาครอบ เปิดดู เปิดไม่ได้ ติดอะไรวะเนี่ย เออ เปิดไม่ได้ก็ไม่เปิด เออเออลงก่อน เอออ๋อสไลด์
ดึงน็อตครับน็อตมันล็อกอยู่พี่
ฮะ อ๋อ ดึงน็อต แล้วก็สไลด์หลัง อ๋อ นี่ไง ข้างในก็เหมือนกัน รายละเอียดเหมือนกันกับกระเช้าตัว4 ตันนะครับ ทุกคนครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ ชื่อช่องก็ยังไม่ได้คิดเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันจะใช้ชื่ออะไรดี แต่กดติดตามไว้ก่อนแล้วกัน